กะงวดนี้กะกลับมาแล้วหลังจากก้อนนานี่เป็นคำข้อละหาดูดาหลายก้อนนาที่เขาจะดังเขาก็เข้ามาแปดงวดติดงวดที่เก้าเขาหลุด งวดเมื่อกี้งวดที่สิบเขากลับมาเขาเลขรูด อ่าเขาเลขรูดเขาเลขวิ่ง นะครับคืองวดที่ออกนั่นก็เก้าศูนย์นะเขากลับมาเข่าศูนย์แล้วงวดเมื่อกี้คืออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า ปรากฏว่าเลขล่างออกหยังผมว่าในไล่สดเลยก่อนหวยออกผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้ง ที่ผู้ใดมานี่ บักกุ้งนี่ผมเคยเอิ้นมันบักกุ้งเน่ามันเก้าหนึ่งผมก็เลยมักเก้าหนึ่ง นะถ้าไผ่บางไล่สดผมที่ที่ซ่อมพร้อม ล่างเก้าหนึ่งเฮ้มาในไล่สดอ่าซ่อมไว้ซ่อมไว้ผมเลยวางที่อ่าในไล่ผมอ่าบัตรที่นี่ได้เฮ้อีหลีนะครับ ล่างจังออกเก้าหนึ่งผมได้ลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบได้หน่อย ได้หน่อยครับเพราะว่างวดก้อนหลายก็นี่นะตอนบ่ถือ กะไปน้ำหาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไว้เมดเลย เขียนเก้าสามไปเม็ดเดียวก็จริงแต่ว่ามากสุดจะเป็นเก้าหนึ่ง ก็เลยใส่เก้าหนึ่งละกะว่าในไลฟ์สดหลังผมก็บอกว่าผมฝันนะฝันเห็นงูเห็นอย่างเขาก็ตีเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งในคลิปนั่นแล้วก็ฝันเห็นผบตรก็เกี่ยวกับตำรวจกันหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะอ่า ก็คือวนมาแหละไผเบิ้งไล่มือนั่นผมจะบอกเลยว่าชอบที่สุดในชีวิตเลยเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ยินบ่นะผมก็ยังว่าเลยนะครับ นี่ว่าสอบบันนี้เลขออกเก้าหนึ่งแต่ว่าเก้าหนึ่งกับไปเลยแล้วบันนี้ทั้งยูทูบเบอร์ทั้งอาจารย์นอตตี้กระโดดกอดกันไปทั่วไปที่นะครับอ่า แต่อากะ คือยังบอกล่ะครับ ปู่ได้คัดคน คือยังบอกว่างวดที่เก้าที่มันดังคักหลายน่ะ มันคนศรัทธากับมีคนบ่ศรัทธามีเขาจะเห็นเองเพราะเลขบ่ถือปั๊บ มันสีดาเขาเลยอ่าพอหนานั้นชมเชยเขา อ่าพองวดต่อมาสิบหกพฤศจิกายนกลับมาเข้าศูนย์งวดนี่ผมเลยบอกวางสิลองซุ้มนี่มันด่าผมเนี่ยมันมาน้ำผมเบิ้งเดี๋ยวปูสิเฮ็ดให้เห็นเอง ปรากฏว่าเต็มๆครับทั้งบนทั้งล่างซื้อหยังก็ได้ให้มีเก่า บ่มีหยังสิบอกเลยคือมันมาน่ะนะงวดนี้ก็เลยคุยจักหน่อยนะครับเด้อ เพราะก้อนหนานั่น ก้อนหนานั่นโอ้เอามือปิดไว้จริงๆได้อยากอายจังงวดนี่เขาอาจจะว่าเออทำไมมึงขี้คุยเกินกันเขาก็ให้คุยแน่ตอนพ่อเขาคอยกับพ่อกล้าคุยคือกันเด้อครับก็กลับมาบัดนี้ก็ เอาผมถามแม่อยู่นั่งอยู่นี่ถือเลขกันว่าครับเด็ก อ๋อ นะครับอันไปไหนก็ถือสิ เพื่อมันนี่ยังพี่ผมเป็นคนปล่อยเลขไว้เวลาเขาได้ไปแล้วเขาไปหาซื้อลอตเตอรี่ทาเลยนะครับหลายคนถามมาคือว่าปล่อยมือสุดท้ายที่ปล่อยมือไหนครับมันสิอันมันก็อันคือเก่า มันก็อันคือเก่าครับอย่างน้อยเขาก็ได้ลอตเตอรี่ โอ้จ่ายเครื่องเก่าคือยังผมบอกได้เลยแหละจ่ายเครื่องกับพากันเอาเด้อเก้าหนึ่งกับเก้าสามผมนี่อ่า
เด่นเด่นเก้าสามแปดออกเก้าหนึ่ง
อ๋อครับ
อันออกเก้าสามแปดจะได้หลายอยู่
อืม
เพราะว่าอาจารย์บอก
บนมันออกศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ อาจารย์บอกว่าเน้นเก้าสามแปดมันเน้นแต่เก้าสามแปดมาเลยเก้าเก้าหนึ่งได้ได้ไปเจ็ดใบ
ครับ อ๋อได้ไปเจ็ดใบ
ค่ะ
คือผมไงในไล่บัตรที่ไพ่แล้วผมให้เม็ดเดียวเป็นเก้าสามมาจริงเดี๋ยวผมมันมากเก้าหนึ่งหลายกว่าผมก็ว่าตั้งเก้าหนึ่งกุ้งเน่า ผมบอกทุกคลิปเลยบักกุ้งเน่าในมือนี่บักกุ้งมาผมไงผมบอก อ่าทีมงานกับแฟนผมว่าทาเลขเขาเก้าหนึ่งไอ้ที่ครับบักกุ้งมามือนี่เลยครับมันมาอยู่เถียงหน้ามันว่าเอากูมาหยังเนี่ยมันงงนะมึงเป็นคนดังเลยเดี๋ยวนี้ได้บ้างสิเออก็เลยเอาเงินใส่มือให้หมอหาพัน มันเลยเอากูคือได้เงินน่ะนะอ่า มันมันมันเมื่อหรอครับอยู่เถียงหน้าผมผมครับ มันบอกกล้ามาย่านคนหลายมันกับว่างูเรื่องหรอกจักเอาอหยังเอากูมาหยังอะนะ ก็กับกุ้งเน่าเนาะกับเก่าหนึ่งเละมากมากเลยแล้วก็ว่าวอยู่ตลอดแบบนี้ว่าวยังขึ้นก็มีแต่เก่าหนึ่งซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าก็เลยมีเก้าอีหลีทั้งเก้าทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ก็ ถือว่าลบคำดูถูกได้ผมบอกปูแล้วว่าที่ให้ผมถือได้ครับปนี้บอปูบ่เหลือตนลูกเหลือล้านบอกงวดที่ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ถือได้คักดาในดาหอดโคตรพ่อโคตรแม่เนาะผู้ละคนจะเข้าไปเฮ็ดยังไงก็ยังบอกละเลขมันไม่เขาไม่รู้มันสิบอกว่าถ้ามึงรู้มึงไม่ซื้อเอง จะบ่ฮู้ว่าออกหยังครับข้าฮู้ไปนั่นก็รวยไปแล้วรวยกว่านี้พร้อมหมดแล้วนะครับก็เป็นแค่แนวทางก็อาจจะเข้าก็ได้อาจจะหลุดก็ได้ คือยังงวดหน้านี่อาจจะถือก็ได้อาจจะหลุดก็ได้ผมก็บ่สามารถที่จะตอบได้ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเออคือยังงวดนี้แล้วแล้วก็ทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงดวงคือหยัง แปดงวดก่อนหน้านี้ผู้ลังคนก็บ่เห็นเด้ไม่เห็นงวดที่เก้าอ่า ถือว่างวดนี้มันเข่ากับคันนี่กูก็ไม่ซื้อแต่งวดเมื่อกี้กูซื้อทุกตัวบ่ออกนี่อ่ามันเป็นแค่มันอยู่ที่ดวงของเจ้าของเห็นงวดเมื่อกี้เขาจ่อบ่แตกไหมบ่ล่ะแล้วเขาก็ซื้อเสือกก็ถือ ซื้อศูนย์สี่ออกหนึ่งสี่ซื้อศูนย์แปดออกศูนย์เก้างวดนี้โอ้กูบ่ซื้อดอกกันนะ ออกเต็มเต็มมาเนี่ยเห็นไหมออกทั้งบนทั้งล่างออกจนบ่มีหยังสีเว้าแต่ไม่อยู่ที่ดวงครับอยู่ที่ดวง ว่าแน่ซื้ออะไรก็ได้ ขอให้มี เจ็ด นี่ร่วมกันร่วมกันครับเจ็ดเจ็ดอ่า อ่าสองเลยครับ พอพอเจ็ดครับเจ็ด ก็ เหมือนเดิมตั้งแต่วันนี้หรือวันก่อนๆเราจะไม่มีคำว่าล้านเปอร์เซ็นต์อีกต่อไปห้าแสนเปอร์เซ็นต์พอ งวดล้านเปอร์เซ็นต์โอ้ยอยากอายคนมาสั่น งวดน่ะนะ ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนมานะหามันเอ้ยบ่มีจากศูนย์ งวดเมื่อกี้เก้าห้าแสนเปอร์เซ็นต์มาทั้งบนทั้งล่างเอ้ยกู นะครับกะยุที่ดวงกะ เลขนี้เขาไม่รู้ครับผู้ใดซื้อกะเขายอมรับกันเองนะครับเต็มใจเองเพราะว่าบ่แม่นว่าเวลาบ่ถึงพระอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เขาไม่ได้บังคับให้ใครซื้อส่วนโตว่าซื้อเองครับงวดนี้ก็เจ็ดสิบห้าใบเขาร้องเมืองหนึ่งนั่นจะแสนเนาะ ครับอันอยู่ข้างใต้อีกเด้ล่าสุดเขาขั้นตอบแชทอยู่นี่ว่าแม่นเอาโกงไปแล้วบ่ งวดนี้ถือหลายคือโกงเนาะงวดมาถือคือเอาเนี่ยเนาะ เพื่อ ว่าตามตรงคัดแต่คิดเลขเพราะว่า ผม ผมว่าจะซอฟลงนะครับเพราะว่างวดนี้เขาปล่อยไปเนี่ยคนอื่นกับก๊อปเลขหลาย <laughs> ไปตีหัวมาของเจ้าของมัด แต่สำนักอาจารย์นอตตี้เนี่ยเลขเขาปุ๊บผมให้ปั๊บเลยผมไม่ได้มีมาลีลามากักมาเกิกคือให้ไปถือว่าถือเขาก็หูนะครับมองกันจะให้ไปมากแต่ซื้อว่ามากแต่แล้วแต่หลายคนว่าทำไมไม่ปล่อยวันสุดท้ายหันผมปล่อยซากระถามมือเราเมื่อไหร่จะให้คะ คนมันจะอั้นนี่ปล่อยตอนไหนมันจะอั้นชอบลอตเตอรี่งวดนี้หลักเจ็ด ดึงเอาเหมือนหลด เพราะว่างวดนี้หนึ่งลอตเตอรี่แพงแน่นอนสองอันระเบิดเถิดเทิงอั้นอยู่แล้วพร้อมที่จะถือได้เป็นเพราะมึงแหละเลขอั้นนะถ้ามึงเลยปะเนี่ย เลขอั้นมันเป็นเพราะเจ้ามือนะมันเพราะอาจารย์เด้ออาจารย์มันเป็นคนสั่ง ที่จริงอ่ะว่าเป็นอย่างนี้ที่ว่าขั้นดีให้เนี่ยตอนแรกอาจารย์มาที่ให้วันที่ห้าผมเนี่ยเพราะว่าอย่างไฟไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะจังที่ให้โม่นะ
เดี๋ยวมันหมดก่อนวะ
ก็แล้วเออว่าเป็นอย่างสไตล์เขาให้ไปพร้อมกันเนี่ยรวยพร้อมกันรวยแต่ผู้เดียวกับว่าเจ๊ดอก
ไม่มีกักไม่มี
ไม่มีกักนะครับแล้วก็เดี๋ยวยืนยันแล้วปั๊บ เก้า หนึ่ง วิ่งเจ็ดนี่มาเลยครับเจ็ด
มาเมื่อไหร่
เดี๋ยวนะผม วิ่งเจ็ดนี่มาเลยก็จะเป็นเจ็ดเอาใส่เขาเป็นไปไหน ถือซื้อซื้อเลยนี่ มึงจะซี่เอาเจ็ด เจ็ดเก้าเม็ดเดียว
เก้าไม่แล้วนะครับ
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดเลขมีเข้ามีหลุดเป็นแค่แนวทางเป็นเรื่องสมมุติของพวกเราทั้งหมดนะครับไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหน หนึ่งเอ้ยสิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด ตัวแรกเลยเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด โจเดอร์โจเดอร์ที่ได้ก้อนมูเลยนี่ได้ก้อนก้อนของพี่พี่ ตัวต่อมา เจ็ด
ได้ก่อนใครนะครับ
โอเคเจ็ดหกเจ็ดหก เจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกเนี่ยผมกันครับหัวไปครับ เรียกอะ หกเก้า หกเก้า ตัวสุดท้ายเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง มีแค่สี่คู่ ชุดเน้นเราซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดตัวแรกเจ็ดเก้า เจ็ดหก หกเก้า แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งนะครับ
แม่ครับหลักสุดท้าย พยายามสังเกตทุกงวดเลขมันออกตำแหน่งไหน ทุกงวดมันสี่เก้าหนึ่งมันอยู่ไหน อ่ะบัตรที่นี่สามตัวก็จะมีเจ็ดเก้าหก
เก้าหกครับ
แล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่ง
เก้า
นี่มาอีกแล้ววะ มันคือไปเดี๋ยวนะ มันออกยังไงมันนี่ก็ออกเจ็ดเก้าบ่
ศูนย์เก้าเจ็ด
บ่เขาให้เลขตัวเก้าไปเลย ผมให้เลขตัวเก่าอ่ะ มันออกได้อยู่เนาะ
ฟังได้
เกี่ยวหรอครับ เบื้องเลขไปเบื้องเลขมาเอามันเป็นเลขเดิมนี่
ก็มาได้ เก้า
เนาะออกได้คือเก่าเนาะ เอา
ปู่ให้มาแล้ว
ผู้ให้มายากยากแล้วก็เดี๋ยวจะรอยืนยันอีกเดี๋ยวผมแก้หมดแล้วผมจะจุดธูปแล้วผมจะมายกมือแกแลให้คือเก่าเลขงวดนี้เมเฮ็ดได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวเดียวตัวเดิมนะครับเนาะ มันออกสองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ เอา บันนี้ผู้ใดมากเจ็ดยัง ผู้ใดมากนอกจากนี้เจ็ดสองเจ็ดแปดผู้นี้ก็สามารถซื้อได้เด้อครับเด้อ
รูดแล้วอาจารย์เอ้ยมือเก้ารูดไปแล้ว
ถ้าชุดเต็ม อืมรูดเจ็ดแล้วเนาะครับเนาะ
เขาเอาเงินมาให้ค่าเลขกันรูด
อะไรก็เป็น อ่ะทวนเลขอีกครั้งนะครับ สิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดหก หกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งสามตัวมีเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับเลขมีแค่สี่คู่ห้ามตัดออกนะครับซื้อเหมือนก่อนอยากตัดผู้ใดตัดออกมันจะเป็นครึ่งงวดนี่ผู้ใดตัดเก้าหนึ่งออกนี่แปลว่าดวงไม่มีเลยนะเนี่ย นะครับชอบที่สุดของอาจารย์เลย นะ มาสุดแล้วเด้อ มันไปรีอยู่หุ่นล่ะผมเอาไปรีนะอันล่ะตัวไหนผมมาเอาแต่ถามว่าอันว่าอันแน่นอน แต่ว่ามันเปิดปุ๊บเขาจิ้มปั๊บเลย
ไม่อาจารย์ไม่ได้เบิ่ง
เอาเมืองมาทันบ่
เบิ่งมาท่านถามเบิ่งเลข อ่า โอ้ยมากหลายจ้าถูกโอ้ยได้
โอ้ยมานะครับ เลขอาจารย์ ยกนิ้วชี้ครับเห็นไปดูทันบ้างครับ
กะเลขผมบอกไปก่อน มันออกแล้วมันออกอยู่ได้จำงวดสี่หกผมได้บ่ งวดสิบหกกันยาผมให้สี่หกกับหนึ่งสองงวดนั้นบนล่างแล้วงวด มามาอีกเว้นมางวดน่ะผมไอ้สี่หกตัวก็มันก็ออกอีกเด้อ่า เมื่อนี้อาจจะออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสี่ก็ได้แต่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดผู้ใดรูดได้รูดผู้ใดวิ่งได้วิ่งมักเจ็ดศูนย์ก็ซื้อได้เพราะได้ว่ากันเจ็ดศูนย์ถามว่ามักบ่มักซื้อกันครับเพราะว่าผมแค่ผมน้ำเจ็ดศูนย์ตั้งแต่งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มันไม่ยอมมานะถ้ามันเฮ็ดเสร็จนะครับเนี่ยบ่แม่นใบเด้ แค่เจ็ดศูนย์มาโดนนะครับก็ เดี๋ยวทูปปูก็เดี๋ยวผมจะแก้บนก่อนเดี๋ยวผมจะร้อยจุดของผมเงียบๆคือเราแต่ผมกับจิมาสี่มือเกเรเกเรให้ดอกก็ย้ำอีกครั้งนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะถ้าเราเต็มใจเล่นก็อยู่ที่เรานะครับไม่มีอาจารย์ไม่สามารถสร้างหนี้ให้ทุกคนได้ทุกคนซื้อกันเองนะหลายคนมาเป็นหนี้ย้อนอาจารย์น็อตไม่ได้เป็นย้อนอาจารย์น็อตเด้อเพราะอาจารย์น็อตไม่ได้บอกให้ซื้อนะครับเขาซื้อกันเองนะครับเด้อกะ คิดว่างวดนี้กะมาคือเก่าครับคิดว่า พอปูคันค้นแล้ว